รื่องนี้มีคนอยู่แค่3คนเอง
ครับ
นะแต่วันนี้ นะ คนหนึ่งคนเนี่ยคนแรกพูดความจริงแค่ครึ่งเดียว
อืมหมายถึงใครฮะ
คนที่สองผมขอไม่เอ่ยชื่อแต่เข้าใจได้นะฮะ
ครับ
คนแรกพูดความจริงครึ่งเดียวคนที่สองเนี่ยไม่พูดอะไรเลยนิ่ง
อืม
ไม่พูดความจริงอะไรสักเรื่องนึง นะครับผมถามว่า เมื่อเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าผมพูดความจริงออกไปนะครับนะถามว่าผมจะโดนอะไร นะเดี๋ยวผมต้องโดนเรื่องหมิ่นประมาทตามมานะอันนี้ไปดีนะฮะ
อืม ฮะ
นะผมต้องถามว่า วันนี้นะครับนะความจริงทั้งหมด3คนเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้พูดความจริงทั้งหมดนะครับนะ ทุกคนเนี่ยต้องพูดความจริงออกมาหรือไม่ก็2คนเนี่ยต้องอนุญาตให้ผมเนี่ยพูดความจริงนะครับ ถ้าเมื่อไหร่อนุญาตผมพูดความจริงผมจะพูดความจริงทั้งหมด
อ่า
ต้องมีคำว่าอนุญาตให้ผมพูดความจริงโดยไม่ฟ้องผมนะ